เข้าฌานได้ แต่ถ้าใครจะสมัยพระปัจเจกพุทธเจ้าถ้าใครจะเข้านิพพานเนี่ยจะต้องมีอารมณ์พุทธานุสติกรรมฐานสวัสดีครับหัวใจส้มนะ ขอบคุณมากสำหรับหัวใจส้มนะ จัดมา ว่าไงเมงกระบา เจ้ามีอะไร เข้ามานะ ว่าไงมีพม่าพะเมียวเข้ามาเยอะแยะเลยบ้านเมืองเรา <laughs> อ่ะ เอาเร็วจะถามอะไรก็ถามได้เลยนะคนละหนึ่งคำถามก็อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ ว่าต่อไปข้างหน้าบ้านเมืองเราจะเป็นบ้านเมืองที่เจริญที่สุดในแถบละแวกนี้ วัดวันนี้จะมีโชคในการเสี่ยงดวงไหมครับเดี๋ยวดูให้วัดน่าจะมีอยู่ ไพ่ว่ามีนะเนี่ยจับมาได้ผลได้ดอกแต่ว่าได้มากหรือน้อยนั้นมันได้แน่แต่ได้ยังไงได้แน่ไพ่ใบเนี้ยมันจับได้อะ จับได้ระดับหนึ่งอะนะ เอาเร็วเข้ามาเจ้าทั้งหลายขอบคุณครับสำหรับหัวใจส้มนะ นะ อ๋อไม่ใช่หัวใจส้มเด็ดดอกกุหลาบขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะวัดนะวัดมีลาภนะวันนี้ ขอให้ร่ำรวยแล้วกันนะเอาละเดี๋ยวสวดมนต์ให้ สมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวานสเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตภาวุหาเตโพธามาอาอูนาโมพุทธายาเวราทโย เวรโคนายังเวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสา มานีมามาพุทธสสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสัมปติชามิเนี่ยเป็นการเพิ่มตบะเดชะนะถ้าสัมปติชามิเป็นมหาสะท้อนกระดอนกลับ นะถ้าใครสวดเป็นประจำเนี่ยจะมีลาภถ้าคนสวดมนต์มากๆจะมีพลังมหาสะท้อนสะท้อนในที่นี้คือใครทำอะไรมาจะสะท้อนกลับไปหมดโดยอัตโนมัติเพราะว่าเหล่าเทพพรหมเทวดาจะให้ทำการปกป้องอารักษ์โดยอัตโนมัติถึงได้บอกว่ามีเวลาก็ให้ไปสวดมนต์กันให้เยอะๆเพราะว่ายุคนี้เขาเรียกยุคมหาภัยพิบัติใหญ่หรือยุคสงครามใหญ่ นะ นะ <coughs> ผมอะ ชอบเรียนแนวการปฏิบัติ เพราะว่าไอ้พูดอะ พอพูดไปแล้วมันก็สนุกปากแล้วมันก็ลงมหาอเวจีนรกแต่แนวการปฏิบัติจะดีกว่าพูดจริงๆนะผมชอบแนวการปฏิบัติแนวการปฏิบัติก็คือเข้าห้องกรรมฐานเลยเอามันเลย นะเพราะว่าคนนะตัดสินนะเก่งไม่เก่งจริงนะตัดสินตรงไหนรู้ไหมห้องกรรมฐาน นะจิตสุดท้ายอ่ะทุกคนก่อนตายอ่ะจะไปนิพพานหรือไปนิพพานไม่ได้นะขึ้นกับกรรมบทกรรมบทคือการกระทำณปัจจุบันแล้วจิตติดอะไรก็จะไปอยู่ตรงนั้น นี่พูดตามหลักความจริงนะไอคนที่แบบว่ายังไม่เข้าใจเขาก็ยังไม่รู้ไงส่วนมากอาจจะไปปรามาสพระ